ใช้เมาส์ของคุณ เพื่อคว้าวางใช้สิ่งของ โอเค รับทราบ ก่อนอื่นเปิดร้านค้าโดยคลิกที่ปุ่มคอมพิวเตอร์ โอเคครับ ปั๊บ ไหนวะ ไหนอะ อ๋อ นี่ โอ้โห เฟี้ยวจัด ตอนนี้ลูกค้ารอรับคำสั่งแล้ว เราจะต้องเลื่อนไปแตะลูกค้านะ โอเค นายมิสเตอร์เอ อ้าว ไหนอะเลื่อนไปไม่เห็นได้เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เลื่อนไปหรือแตะลูกค้า นี่ไงก็เลื่อนแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลื่อนได้เลยวะเฮ้ย จาน โมโหแล้วเนี่ย ไม่เห็นคลิกได้เลยเฮ้ย สุกเร็วๆนะพี่กินมาม่ารอ เอามันไม่เห็นได้เลยเฮ้ย เอามีดฟันเลยดีกว่า จะเอาไหม เอาหรือเปล่าหรือยังไง มีปัญหาไหมนายอ่ะ เฮ้ยมันกี้มันชี้ได้ปะ ไม่เห็นได้เลยนาย เนี่ย อะไรของมันวะเฮ้ย ฟันหัวสักที เห็นราเมงแล้วหิว <laughs> แต่มีงบซื้อได้แค่มาม่าเฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ลูกค้าเอาอะไร ไม่เห็นกดได้เลย จานไปเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้วว่ะ ไปเลยได้ไหม กดไปเลยอ่ะ อันนี้มันกดไม่ได้อ่ะ ดูดิ เนี่ย พยายามกดแล้วนะ เฮ้ย ลูกค้ามันเรื่องเยอะว่ะ อ๋อ นี่เลย เราทำเลยดีกว่าว่ะโมโหละ เผาร้านละทีเนี้ย เอาว่ะ เดี๋ยว มันต้องนวดแป้งป่ะ โอ้ แล้วออก นี่ไง ออกมาจัดการตบลูกค้าที ออมต้องออกมา โอ้โห ลูกค้าแม่งเรื่องเยอะ อ๋อ เดินออกทางประตู โอเค ขอบคุณครับ ลูกค้าบอกว่า ได้แล้วคำสั่งแล้ว ตอนนี้ทำน้ำซุปกันเถอะ โอเค ลูกค้าบอกอะไร มันบอกว่าอยากได้มิโซะกับเส้นแบบบาไอ้เส้นเล็ก แล้วก็ชาชูหมูอ่ะ มิโซะเล็กหมู สั่งแบบร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะ โอเค เราทำน้ำซุปยังไงอะครับ หยิบกระถางขึ้นมา เดี๋ยวก่อนนะ ทำน้ำซุปนี่เขาใช้กระถางเหรอ เขาไม่ได้เรียกว่าหม้อเหรอ อ่ะ โอเค เราเอาหม้อมา เปิดน้ำใส่ อ่ะ ปั๊บ แล้วก็เปิด โอเค สวยงาม ได้น้ำซุปละ เอาไปตั้งที่เตา กินน้ำก๊อกไปแล้วแล้วกันนะ ลูกค้า เปรี้ยวไปเลย อันนี้เราก็ต้องใช้น้ำซุปเป็นมิโซะ โอเค นี่ไง ไป เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำซุปไหม้เลยเฮ้ย ไอเดี๋ยวย้ายมาไว้นี่ก่อนไอมิโซะไหม้เอาปิดแก๊สทำไมวะเนี่ย มั่วละ แล้วค่อยเปิด เฮ้ย เอาแล้วมิโซะไหม้ เข้าไปยังวะ โอเค วางลงในหม้อแล้วก็รอสุก เมื่อไหร่จะสุกกันเนี่ยทีเนี้ย โอเคลิงฉลาดกว่าพี่เต้ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเราได้น้ำซุปมิโซะแล้วสุดยอดเลย เราก็จัดการเตรียมวัตถุดิบไปเอาแป้งมา โอเคแป้งใช่ไหม ไปครับผมได้แป้งละ แล้วเราก็ต้อง ทำด้วยเตา อัด เตาอัดคืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นที่ทำไอ้นี่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงมันเรียกว่าเตาอัดวะ ไหนอะเตามันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นมีเตาเลย อันนี้มันย่างอันนี้หนา อันนี้บางอันนี้อะไรอะสถานีต้มนี่ไง เอาแล้วมันไม่เข้าเครื่องอ่ะเฮ้ย เอ้ย ให้มันเรียบอ๋อต้องไปไอ้นี่ก่อน ต้องไปนวดก่อนแล้วนวดตรงไหนวะนวดตรงนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ววะเขาไปนวดตรงไหนวะแป้งเนี่ยเอาเฮ้ยแป้ง ตรงนี้เหรอ นี่มันเตาย่างไม่ใช่เหรอตรงนี้ป่าวะ เดี๋ยวดูแชทก่อนฝึกครึ่งชั่วโมงเล่น5 นาที <laughs> เดี๋ยวแล้วมันไปนวดแป้งตรงไหนวะเฮ้ย เอ้าเดี๋ยวมันไม่น่าจะมานวดนอกร้านหรอกดูละ หรือต้องใช้ที่นวดแป้ง นี่ไงเรามีที่นวดแป้งนี่หว่า แป้ง มานี่เลย บาบเข้าไป โธ่เอ้ย แหมแล้วก็เชฟก็ไม่บอก เอาใส่ไป ก็จัดการ เอาเฮ้ย เอา เดี๋ยวนะแล้วมันไม่ใส่ไปวะ นี่ไงใส่แล้วไง เอา เอ้ยต้องใส่ให้ตรงอีกเฮ้ย ชีวิต มันยากจังวะไอ้ราเมงอันเดียวเนี่ย หมุนก่อน หมุนยังไงอะ เขาบอกว่าหยิบแป้งขึ้นมาแล้วคลิกเครื่องหั่น เพื่อให้เป็นแป้งบะหมี่นี่ไงเราก็คลิกเครื่องหั่นแล้วเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้ ได้แป้งเสร็จแล้วก็วางในเครื่องทำน้ำร้อนโอเค อ๋อลูกค้าสั่งพิเศษว่ะ ไปเลย2เส้นเลยบับ โอเค รอเมื่อไหร่จะสุกเมื่อไหร่จะสุก เอ้ยลูกค้าบอกว่าสุกแล้ว2เส้นเลยยังไงต่อ มาทำชาชูเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเส้นมันจะอืดเอาขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอเคสวย เฮ้ยเอาเฮ้ยที่ผายแล้วเส้นตกพื้นว่ะไม่เป็นไรลูกค้าไม่เห็น เฮ้ยดูเห็นแล้วเส้นมันในนี่ว่ะ เอ้าเขาบอกว่าบะหมี่เหนียวที่ปรุงมากเกินไปอันนี้บะหมี่บดต้มสุกอ้าว แล้วเราเอาอันไหนเสิร์ฟให้ลูกค้าทีเนี้ย ไม่เป็นไร อ๋อเอาอันนี้ก่อนนะ อะไรเนี่ย อ๋อหมู หยิบไก่ออกจากตู้เย็นไก่ตรงไหนวะเนี่ยมันเป็นหมูไอ้นี่ก็บอกไก่ อ่ะ เฮ้ยสวยละ ของตกพื้นของตกพื้นของตกพื้นสวยแล้วทำไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกกินตกไปเดี๋ยวเอาไปไอ้นี่ เอาไปหั่นเดี๋ยวมันก็ใช้งานได้เหมือนกันละวะ <laughs> หั่น บาบเข้าไปสวย โอเคอ่ะเสร็จแล้วเอาไปย่าง โอเค มับสวยงาม อันนี้ด้วย แล้วไอ้เส้นสองเส้นนะสรุปเราต้องเสิร์ฟแบบไหนวะนะ ชีวิตจริงป่านนี้ได้ไป10 จานแล้วเฮ้ยโหราเมงมันไม่ได้ทำกันง่ายๆขนาดนั้นโอ้ นี่ไงสุกแล้วหนึ่งสุกเฮ้ย เดี๋ยว สุกแล้วเราก็ต้องเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันจะไหม้ว่ะ อันนี้ เอาว่าเอาชามมา เฮ้ยโหน้ำจะท่วมแล้วเปิดน้ำทิ้งไว้ ปิดก่อนโอ้โหน้ำจะท่วม เดี๋ยวเอาชามมาล้างก่อน เอาชามมาล้างน้ำให้สะอาดสะอาด ต้องล้างให้สะอาด โอเคล้างก่อนนะ ทำดีทำดี เนี่ยร้านเราต้องถูกสุขลักษณะ ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปต้มด้วยฆ่าเชื้อ นี่ไงของแท้ของแท้ นี่แหละ เอาไปฝึกงานที่ร้านอาหาร ญี่ปุ่นมาเป็นเวลานานหลายสัปดาห์นี่เราได้ประสบการณ์มาแล้วปั๊บเสร็จ แต่เส้นเนี้ยเส้นมันกินตกพื้นเดี๋ยวเราเอาไปจุ่มๆก่อน มันจะได้สะอาดสะอาดอ่ะใส่เรียบร้อยไอ้เส้นนี้ด้วยไม่รู้เส้นไหนจะตกพื้น อันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว เอาเส้นมันเปื่อยไปแล้วว่ะโอ้โหเอ้ย งามไส้ว่ะอะไร กินไปแล้วกัน มือใหม่มือใหม่เพิ่งหัดทำ เอาเส้นใส่ปั๊บเสร็จชาชูลง มาบ เอ้ยจะได้เล่นตอนไหนก็ที่ไงเล่นอยู่ เขากำลังฝึกอยู่ ไม่เข้าใจเลย นี่โอ้โหอันนี้จัดเรียงอย่างสวยงามน้ำซุป ไปสั่งน้ำซุปมา ไปก่อน นี่ไงเริ่มเชี่ยวชาญ เริ่มเชี่ยวชาญโอ้โหน้ำซุปอะไรวะแม่งใส่2ชามหมด เอ้า ทำไมชามนี้มันยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว เอาน้ำซุปหมด หายแล้ว ชามนี้แม่งไม่ได้น้ำซุปว่ะอ๋ออันนี้แบบเล็กแห้งอันนี้เป็นแบบน้ำว่ะ โอเค เรียบร้อยละ ตอนนี้ใส่ลูกชิ้นเนื้อสับลงเอาแล้วลูกชิ้นอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปหาลูกชิ้นก่อนนะ นี่ไงเจอลูกชิ้นละเฮ้ยเดี๋ยวเก็บอันนี้ดีๆก่อนเดี๋ยวคนเขามาตรวจร้านตัวอีก ร้านโดนปิดเลยอะแบบร้านสกปรกอะ เก็บดีๆดีวะ โอ้เอาขาไปเตะอีกโอ้ไม่ถูกสุขลักษณะปิด เราต้องทำให้ถูกสุขลักษณะ โอเค อ่ะอันนี้ลูกชิ้นปลาว่ะ โอเคเขาทำมาตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยต้องไปที่เขียงนี่เพื่อความถูกสุขลักษณะ นี่ไง มาบ หลายสัปดาห์หรือไม่ถึง5 นาที <laughs> นี่ไง แจ่มไปเลย ปึ๊บ นี่ไง Overcook thin noodle grilled pork chop เฮ้ยไม่ให้ grilled คาชาชู pork แล้วก็ ลูกชิ้นปลา อันนี้ overcook โอ้ยมันบอกว่าเส้นเรา overcook ไปว่ะเราลวกนานไปเฮ้ยแต่คนเขาชอบเส้นนิ่มไง คือดูแล้วลูกค้าน่าจะชอบเส้นนิ่มโอเคได้แล้วแล้วไงต่อ เอาไปเสิร์ฟสิครับรออะไรเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเขาบอกว่า เอาลูกชิ้นเนื้อสับลงในชาม เนี่ยมันต้องมีไข่ด้วยพิเศษไงพิเศษต้องใส่ไข่ มา เฮ้ยไข่มันต้องต้มก่อนปะวะ เนอะเอาไปต้มก่อน เมื่อไหร่จะสุกวะเนี่ย โอ้ไข่มันต้มสุกแท้ อ๋อมันต้มนานแท้เอ้ยไฟไหม้หม้อเดี๋ยว เอานี่ไปเติมน้ำก่อนเติมน้ำ เติมน้ำก่อน เอาไปตั้ง สงสัยไข่มันต้องมาต้มหม้อนี้ว่ะ มันหม้อลวกเส้นปะวะ เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว ใส่ไปทั้งนี้แหละทั้งลูกหรือว่ามันต้องหั่นก่อนวะ หั่นก่อนแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก นี่ไงสุดยอดพี่บ้าว นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวอีกชามหนึ่งก็ต้องมีไข่ด้วย โอเค ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวอะไรราเมง ราเมงโหพูดซะ เสียราคา เฮ้ยไข่สุกแล้ว ไข่สุกกำลังดี หั่นซะเฮ้ยอย่าดิ้นดิ นี่ไงไข่สุกกำลังดี บับ เฮ้ย เอาไข่หายเอาไอ้นี่มันกลายเป็นไข่เยอะไปเลย เฮ้ยไอ้นี่มันไข่เยอะไปโอ้โหไอ้นี่มันชามพิเศษเหรอ เยอะจังวะโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเอาไข่ใหม่ก่อน เป็นกรรม ใส่ผิดชามโอ้ ใหม่อีก อ่ะเอาใหม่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  ชีวิตมันทำยากแท้ รอก่อนรอก่อน เฮ้ยต้องปิดแก๊สก่อนว่ะดูละเดี๋ยวไฟไหม้ร้านว่ะ โอเค ไป ปึ๊บโอเคเฮ้ยทำไมไข่นี่มันไอ้นี่วะ เอา ชามนั้นจะหกแล้ว เสร็จแล้วไงต่อ ข้ามเฮ้ยไม่เขาบอกว่าใส่ลูกชิ้นและเนื้อสับลงไปคว้าและย้ายส่วนผสมใกล้ๆชามนี่ไงก็เราก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่บ้าว ใส่ครบหมดแล้วเนี่ยอ๋อมันต้องมีผักด้วยเหรอ มีอันนี้ด้วยเหรออุ้นมันเยอะจังวะ โอ้ย ทำไมมันจะต้องเยอะแยะอะไรขนาดนี้อ่ะใส่ให้หมด สาหร่ายแผ่นสาหร่ายแผ่น อ่ะ ชามนี้มันจะหกไหมเนี่ย ตั้งดีๆก่อน โหทำไมมันจัดเรียงได้ดูน่ากินอย่างนี้ ไอ้ไข่นี้ก็ทะลักออกมานอกชาม ชีวิตต้องใส่เนื้อลงไป2แผ่นด้วยเหรอใช่เหรอ เฮ้ยมันอาจจะต้องใส่ต้นหอมเปล่า เอ้าชามนั้นจะหกแล้ว โหดูเริ่มเป็นราเมงขึ้นทุกทีทุกทีละ อันนี้ กระสุนไม้ไผ่ กระสุนไม้ไผ่ก็แย่แล้วนี่มันเป็นหน่อไม้ดองโอ้โหไม่รู้จักเลยคนญี่ปุ่นเนี่ย นี่ไง โอ้แล้วว่าหน่อไม้ดองบาบเข้าไป เอามาอีกอันเนี่ย โอเค หมูกินอันเดียวก็พอแล้วเพราะมันเป็นแบบไอ้นี่ไงแบบธรรมดา แต่ธรรมดาอย่าไปใส่เยอะเปลือง ครบไหม ครบแล้วนี่หว่าเอ้ยโอ้โหสงสัยมันต้องใส่หมู2อันจริงด้วยว่ะมันไม่ยอมอ่ะ ไป ไป ย่าง นี่ละหั่นบนนี้ย่างบนนี้เลย บาบ สวยงามสวยงาม สุกยัง แล้วดูยังไงว่ามันสุกแล้วอ่ะ อันนี้ หมูชาชูดิบ ได้แล้ว เนี่ยครบแล้วเนี่ยเอาไปให้มันกินเถอะจบไป ลูกค้า เอาเฮ้ย เอาลูกค้าหกใส่ลูกค้าแล้วว่ะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เขาบอกว่ามิโซะราเมง กับ นี้ก็ถูกแล้วไงนี่ไงก็กินไปดิจานมันหกเนี่ยโอ้โหกินเรี่ยราดอีก พี่เอไม่อร่อยให้น้อยอีกให้น้อยอะไรเนี่ยดูเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ เอาไปกิน เขาบอกไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อยอะไรเราอ่ะงั้นให้พิเศษเลย นี่ไงก็ถูกแล้วอ่ะ อันนี้เอาไป เนี่ยให้2ชามแล้วยังไม่พออีกเหรอเฮ้ย ได้งั้นเดี๋ยวเรา ทำชามแบบพิเศษให้เลยดีกว่า นะ เดี๋ยวรอบนี้ทำชามพิเศษให้เลย ทำไม เวรกรรมเอ้ย บอกไม่อร่อย เดี๋ยวเจอชามเนี้ยรับรองทีเด็ด อันเนี้ยทีเด็ดแน่นอน เฮ้ย แป้ง เอาเฮ้ยแผ่นแป้งหายเอาแผ่นแป้งมาติดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย จาน เอาเฮ้ย แผ่นแป้งหายเอาแผ่นแป้งติดไปแล้วโอ้ เวรกรรม <laughs> เดี๋ยวเอาแผ่นใหม่ก็ได้วะ โอ้ สงสัยต้องไปทำตรงที่อื่นว่ะทำตรงนั้นแม่งทำเลไม่ดี ไม่ได้เล่น <laughs> หั่นซะเลยเอาไม่ต้องหั่นหรอ นวดอีกทีนวดอีกที ต้องใส่เนื้อแค่2แผ่นเหรอ เอาแล้วเครื่องอันนี้มันไม่ทำงานอ่ะ นี่แหละ จุ่มก่อนจุ่ม รอก่อนเราต้องจ้องดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันสุกเกิน สุกยังวะ เฮ้ยสุกแล้วเฮ้ยสุกปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนี่ไง อันนี้พิเศษแถมให้แถม พี่ต้องใส่เนื้อแค่2แผ่นเหรอเอ้าก็มันสั่งพิเศษไงให้ไป4แผ่นเลย โอ้เรื่องเยอะว่ะลูกค้าคนเนี้ย เอาไปแล้วสุกแล้ว เออ อ่ะ เอา อะไรวะเนี่ย เรื่องเยอะอีก เดี๋ยวไปเอามิโซะมาต้มก่อนลืม มิโซะก็จะหมดร้านแล้วเนี่ย ยังขายลูกค้าไม่ได้เลย ไอคนนี้ก็เรื่องเยอะลูกค้าเนี่ย เอาหก เฮ้ย เดี๋ยว น้ำหก โอ้โห ดูดิแขนโดนไฟลวกแดงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วมันไม่เข้าวะ เออ ได้สักที เฮ้ย หรือว่ามันต้องต้มนานๆ มันจะได้น้ำซุปเข้มข้นวะ เดี๋ยวไปเอาหมูมาใหม่ เอ้ย ทำซะจนแขนโดนลวกแดงไปหมดแล้วเนี่ย ชีวิต <laughs> มันทำยากขนาดนี้เลยวะเนี่ยราเมงเนี่ย เออสองแผ่นใช่ไหม เดี๋ยวสุกปุ๊บเราเอาขึ้นปั๊บเลย จะได้เป็น ไอ้นี่ ราเมงที่สมบูรณ์แบบ เริ่มท้อแล้วเนี่ย เฮ้ย ไป เออ พิเศษพิเศษ เฮ้ยทำไมมันขึ้นตืดดึกอ่ะ อ๋อ มันบอกโอเคแล้ว ไปเลย เสิร์ฟสิครับ เอากินไปซะ เอาเฮ้ย เอาหก โอ้ เวรกรรม โธ่ ไอ้เดี๋ยวเก็บก่อน เออ อาจารย์ เออ ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อยอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ไม่อร่อย อย่าเรื่องเยอะดิ กินไปเหอะ บอกว่าหยิบขึ้นเสิร์ฟ มากินไปเหอะ เออ โอ้โห นี่ต้องบังคับให้กิน เออ กินไว้ เรื่องเยอะจริงๆเลย ไอ้คนนี้เนี่ย ให้พิเศษก็ไม่เอา เออ เฮ้ย ให้ตังค์แล้ว โอเค ขอบคุณครับ เก็บตังค์ใส่เครื่อง เอาตังค์หาย ตังค์ก่อน ตังค์ก่อน ไปนอนละ ไม่เสร็จหรอก นอนหลับฝันดีครับ ต้องขออภัยด้วย กับการเป็นเชฟมือใหม่ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ล้างมือให้สะอาด เรียบร้อย อ้าว เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ล้างชาม โอ้โห ต้องล้างชามด้วยเหรอ การเป็นเชฟนี่มันลำบากลำบนขนาดนี้ ไม่ ล้างใหม่ก่อน โอ้ย ชีวิต โอเค ล้างชามเสร็จแล้ว โอ้โห ดูมือไม้ <laughs> มือไม้สภาพ เขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะไปเปิดร้านจริงๆ ไป โอ้ย